ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารวันนี้ จะพาย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ที่มีงานประกวดนางสาวสยามขึ้น ริเริ่มโดยกลุ่มคณะราษฎร แต่ใครจะไปเชื่อล่ะคะ จัดงานผ่านไปไม่เท่าไหร่ ก็มีดราม่ากันซะแล้ว ส่วนจะดราม่าเรื่องอะไร แล้วจะจบลงยังไง ไปติดตามกันค่ะ การประกวดนางสาวสยามในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เรื่องราวดราม่าก็ได้อุบัติเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในวงการของนางงามค่ะ เพราะมีผู้เข้าประกวดนางงามรวม สี่ คน ได้ยื่นหนังสือคัดค้านการตัดสิน โดยอ้างเหตุผลที่ว่าผู้ชนะนางงามในปีนี้ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่ง เนื่องจากอายุไม่ถึงเกณฑ์ตามที่คณะกรรมการได้กำหนดไว้ค่ะ ที่มาที่ไปเรื่องดังกล่าว เกิดขึ้นตั้งแต่การประกวดนางงาม ประจำภาคที่สี่ ซึ่งจะทำการคัดเลือกสาวงามเฉพาะจังหวัดพระนคร ที่เข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย ผลปรากฏว่านางสาววงเดือนภูมิรัตน์ส่งเข้าประกวดโดยหนังสือพิมพ์สยามราช เป็นผู้ชนะนางงามภาคที่สี่ค่ะ ท่ามกลางผู้เข้าประกวดที่ผ่านมาถึงรอบสุดท้ายอีกสี่คน ซึ่งประกอบด้วยนางสาวเรียมแย้มบุญชู ตัวแทนจากอำเภอปทุมวัน นางสาวจุลินตนุลานนท์ ตัวแทนจากอำเภอลาดกระบัง นางสาวชูศรีณนคร ตัวแทนจากอำเภอปทุมวัน และนางสาวสุนีสุนสวัสดิ์ ตัวแทนจากสาขาสมาคมรัฐธรรมนูญพระนครค่ะ นางสาววงเดือนสามารถเอาชนะนางงามในแต่ละภาค จนคว้าตำแหน่งนางสาวสยามคนที่สามของประเทศมาครองได้สำเร็จค่ะ เรื่องดังกล่าวก็ดูเหมือนว่าจะจบลงด้วยดีนะคะ แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่กี่วันก็เริ่มมีกระแสข่าวลือถึงนางสาวสยามคนล่าสุดที่มีอายุไม่ถึง สิบห้า ปีบริบูรณ์ค่ะ อันเป็นการผิดข้อบังคับการประกวดนางงามในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดนางงามได้ถูกระบุไว้ดังนี้ เป็นบุคคลมีสัญชาติไทย เป็นนางสาว และมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์ มิใช่เป็นผู้ประกอบอาชีพ หรือมีความประพฤติชื่อเสียง เป็นที่รังเกียจในการสมาคมของสุภาพชนค่ะ จึงเป็นเหตุให้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สาวงามทั้งสี่คน ผู้เคยชิงตำแหน่งนางสาวพระนคร กับนางสาววงเดือน ได้ยื่นหนังสือขอคัดค้านการตัดสินต่อหลวงเทียประสิทธิ์สาร ณ สำนักงานผู้ช่วยปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเลขานุการของกองประกวดนางสาวสยาม โดยมีใจความว่า ในการคัดค้านนี้มิได้มุ่งหมายต้องการชิงตำแหน่งนางสาวภาค หรือนางสาวสยามจากวงเดือนภูมิรัตน์เลย ผู้คัดค้านต้องการให้การประกวดเป็นไปตามระเบียบที่กองประกวดนางงามวางไว้ การประกวดนางงามไม่ใช่งานที่จัดมีขึ้น คล้ายงานเล่นๆ เป็นงานที่เต็มไปด้วยเกียรติยศของชาติ ฉะนั้นเมื่อมีข่าวปรากฏว่านางสาวสยามเกิดมีอายุไม่สมบูรณ์ตามระเบียบที่วางไว้ จึงจำเป็นต้องขอให้กองประกวดนางงาม วินิจฉัยหาความจริง และเพื่อแสดงว่าผู้คัดค้านไม่ได้มุ่งหมายที่จะชิงตำแหน่งของนางสาววงเดือน ฉะนั้นต่อไปถึงหากจะปรากฏเป็นที่แน่นอนว่าอายุของนางสาววงเดือนไม่ครบ สิบห้า ปี และจะให้มีการประกวดขึ้นใหม่แล้วนางงามผู้คัดค้านทั้งสี่คนก็ตั้งใจไว้ว่าจะไม่เข้าการประกวด เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ก็เป็นข่าวดังในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่หลายเดือนค่ะ ซึ่งหลวงเทียประสิทธิ์สารนะคะ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องดังกล่าวต้องให้หลวงชำนาญยุทธศิลป์ประธานดำเนินงานฉลองรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นผู้ตัดสินชี้ขาด แต่เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าว ตรงกับที่ท่านติดราชการสำคัญ คือการตรวจสอบการฝึกภาคสนามของทหารราบ ในมณฑลทหารบกที่สาม จึงทำให้การตรวจสอบเรื่องดังกล่าว ยืดเวลาออกไปค่ะ ซึ่งในระหว่างนี้บรรดาหนังสือพิมพ์ก็ต่างพากันประโคมข่าว โดยอ้างอิงข้อมูลและบทสัมภาษณ์จากทั้งสองฝ่าย โดยใช้หลักเกณฑ์การนับอายุผู้เข้าประกวดจากวันสุดท้ายของการรับสมัคร คือ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นตัวกำหนดค่ะ ฝ่ายผู้คัดค้านนะคะ ก็ได้อ้างอิงบัญชีสูติบัตร บัญชีแจ้งเกิดของเด็กหญิงกระมล ชื่อเดิมของนางสาววงเดือนค่ะ เมื่อคำนวณดูแล้วนะคะ ก็เท่ากับว่านางสาววงเดือนจะมีอายุแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น ทางฝั่งของพระพิชัยบุรินทร์เจ้าเมืองสมุทรสาคร ผู้เป็นบิดาของนางสาววงเดือน อ้างว่าตนมีบุตรชายและหญิง รวมทั้งสิ้น สิบสาม คน ในจำนวนนี้ สอง คน เป็นหญิง ได้คลอดในระยะเวลาติดๆกัน คือปีละคน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คลอดนางสาววงเดือนและใช้ให้คนในบ้านไปขึ้นทะเบียน โดยใช้ชื่อว่า แดง พอปีต่อมาก็คลอดบุตรีอีกคนหนึ่ง ก็ลงทะเบียนชื่อแดงเช่นเดียวกัน และต่อมาจึงตั้งนามบุตรีทั้งสองคน ซึ่งเป็นพี่น้องกัน คนพี่ชื่อกมล ส่วนคนน้อง ชื่อโฉมศรี ตอนหลังมีเจ้าหน้าที่ทางอำเภอมาสำรวจรายชื่อเพื่อเป็นฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์แล้ว ตนบอกสลับวันเดือนปีเกิดไขว้กัน จึงเป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งในขณะเดียวกัน เรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เป็นเพียงความขัดแย้ง ระหว่างตัวสาวงามผู้เข้าประกวดเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เรื่องดังกล่าวได้ลามไปเป็นการต่อสู้กันของบรรดาหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆ เนื่องจากนางสาววงเดือนนั้น หนังสือพิมพ์สยามราชส่งเข้าประกวด จนสามารถคว้ามงกุฎอันทรงเกียรติมาได้ จึงทำให้หนังสือพิมพ์คู่แข่ง มักจะเขียนข่าวเสียดสีบิดาของนางสาววงเดือน โดยเรียกร้องให้ทางครอบครัวของนางสาวสยาม คืนมงกุฎและของรางวัลทั้งหมดค่ะ และเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ก็ดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ หลวงชำนาญยุทธศิลป์ภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจต่างๆ ก็ได้ลงมาสะสางและแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะ โดยให้ยืนตามผลคำตัดสินของคณะกรรมการในการประกวดนางสาวสยามเช่นเดิม เนื่องจากการประกวดนางสาวสยามเป็นงานสำคัญในการสรรหาสาวงามมาเป็นเกียรติของชาติ และพิทักษ์ไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ เรื่องดังกล่าวก่อให้เกิดความด่างพร้อยกับผู้เป็นนางงามของชาติ หากจะประกวดใหม่ก็ยอมเกิดผลเสียต่อภาพลักษณ์ของคณะผู้จัดงานได้ สอดคล้องกับความเห็นของพระยาสุนทรพิพิธ อธิบดีกรมมหาดไทย ที่ได้ไปปาฐกถาและได้กล่าวถึงเรื่องนี้ ดังที่ปรากฏในความตอนหนึ่งว่า เกียรติของสยามนั้นไม่ได้อยู่ที่อื่น แต่ว่าอยู่ในรูปของสาวงามสยามผู้นี้แต่แห่งเดียว สรุปก็จบลงด้วยดีค่ะ คนได้รางวัลก็ได้รางวัลไปตามเดิมนั่นเองค่ะ แต่เรื่องนี้นะคะก็ถูกพูดถึงมาจนถึงวันนี้นะคะ แล้วก็นับเป็นเรื่องราวดราม่าครั้งแรกของวงการนางงามค่ะ